น้ำนูนเลยนะ ไปไหนแล้ววะ น่าจะวิ่งเข้าอู่ไปแล้วนะครับผม เหมือนมันตกใจอะไรสักอย่างอะ วิ่งเข้าไปแล้ว น่าจะมีสายอยู่ น่าเสียดาย เดี๋ยวลองแหย่เข้าไปดูแถวนู้นดูนะ เอาลงเรือไปเลย เกือบแล้ว โดนแล้วครับผม อยู่ไหม อยู่ไหม วิ่งไหม วิ่งครับผม เดี๋ยวสาย เดี๋ยวผมวัดเลยดีกว่า เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมสายสวยอยู่ นี่ครับผม สายก็ตัวยาวนะครับผมตัวนี้ตั้งประมาณสัก3 ขีดนะ3 ขีดได้ สายสวยอยู่นะครับผม นี่ ก็ ที่ผมใช้ก็เป็น รอกนะครับผมอันนี้จะเป็นทาทูล่ารอบ6นะครับผมแล้วก็คันสไลด์นะครับผม ที่คันสไลด์ แล้วก็ สายหน้านะครับผมเป็น สาย20 ปอนด์นะครับผมแล้วก็ใช้เป็น ตะกั่วทองเหลืองนะ2 กรัมนะครับผมแล้วก็ตัวเบ็ดเนี่ยก็จะเป็น ของผมใช้เป็นเบอร์2นะครับผมเพราะว่าเบอร์1หมด <laughs> ก็เลยมาใช้เบอร์2ก่อนนะครับผมยังไม่ได้ซื้อใหม่ สายก็เป็น PE 1นะครับผม โอเคเดี๋ยวตัวนี้ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับผม กัดนะ กัดแล้วไม่ไปไหนเลยลองวัดดูนะครับผม เรียบร้อย กัดแล้วนิ่ง ครับ นี่ครับผม กัดแล้วนิ่งเลยนะ <laughs> โอ้ยกระตุกกระตุกแต่ทำไมไม่วิ่งไม่อะไรเลย ไซส์เท่านี้เองครับผมทะลุแก้มเลย โอเคเดี๋ยวปลดปลานะครับผมแล้วเดี๋ยวปล่อย โดนครับผม ย้อนนะย้อนเข้าเสาด้วย ย้อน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  ไม่หยุดไม่หยุด ไปแล้วนะ วัดเลยนะ เรียบร้อยครับผม ไซส์เท่าเมื่อกี้เลยนะ ดูตัว เข้ากับพุงแก้มอีกแล้วนะครับผมตรงนี้ เล็กกว่าเมื่อกี้อีก ไปโอเคเดี๋ยวปลดปลานะครับผมแล้วก็ไปดูตัวใหม่กัน ก็ผมมาใช้เบ็ดเบอร์2นะเนี่ยเริ่มง้างอีกแล้ว ง้างตั้งแต่ตัวที่2แล้วนะครับผม ก็บางทีเรา เหมือนมันอาจจะรับน้ำหนักที่เราวัดไม่พอนะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวไปกัน โดนกัดแล้ว วัดเลยนะครับผม ลงไปกัดเลย แหม กัดแล้วก็ชากเลยนะ <laughs> ผมก็เลยวัดเลย โอเคเดี๋ยวเราลองทดสอบความเหนียวของคันสไลด์ดูนะครับผม ก็ เฮ้ยอ่ะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับผม 3-4 ขีดได้ตัวนี้4 ขีด นี่ มาแล้วครับผม ตัวที่4นะตัวนี้ ไซส์ใหญ่กว่าตัวแรกนะครับผมนี่ ครับผม นี่ โอเคเดี๋ยวตัวนี้ขอถ่ายรูปนะครับผม ดีครับ โดนไปแล้วครับผมง้าอีกแล้วนะ สงสัยรอบนี้ต้องเปลี่ยนนะครับผม แต่เดี๋ยวผูกใหม่ดีกว่า อันนี้ก็เบ็ดเบอร์1ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับผม เดี๋ยวลองหาในกล่องดูก่อนว่ามีเปล่าดูถ้าเกิดไม่มีก็ใช้เบอร์2เหมือนเดิมนะแต่ขี้เกียจตัวนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าไม่ไหวยักง้าไม่ไหวจะ ดัดแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับผม โดนไหมครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คสายดูก่อน เดี๋ยวนะ กัดไกลนะครับผม โดนนะวัดเลยนะ อุ้ยหลุด สายสาตึงแล้วเชียร์ โอ้ย เมื่อกี้โดนแล้วนะครับผม มันลากสายเข้าไปข้างในแล้วนะ เมื่อกี้นี้ผมก็หาตัวเจอแล้วนะครับผมก็ไล่สายไปแล้ว ถึงตัวแล้ว มันกัดไกลด้วยนะครับผมระยะคือก็ที่สุด สุดตรงที่ผมตีไปเมื่อสักครู่นี้เลย เดี๋ยวลองใหม่นะครับผมว่า มันแต่มันเบ็ดมันไม่เปิดนะ มีตัวตามนะ เหมือนมีตัวตามมาเมื่อกี้ น่าเสียดายนะครับผม กัดโหดด้วย ขึ้นมากัดตรงชายนู่นเลย ชาย สาหร่ายนะครับ มีตามมาแล้วมีเงาดำๆตามเลยอะ มีเงาดำๆตามออกมาจากฝั่งนี้ครับที่ว่าเป็นกอพวก สาหร่ายพวก แหนนะ แต่ไม่รู้ว่ามันออกมาแล้วมันออกมากลางน้ำเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองไล่หาดูนะครับ โดนครับผม ย้อนย้อนย้อน ย้อนย้อน ต้องวิ่งหาตัวหน่อยนะ อยู่ใต้กอนี่นะ เดี๋ยวผมต้องย้อนกอนะครับเพราะมันน่าจะ ติดสาหร่ายเข้าไปข้างใน ผมลองวัดดูเลยดีกว่า นี่ โอ้โหหลุดนะครับผม วัดแล้วโดดไปนู่นเลย แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผมตัวก็ประมาณอยู่ประมาณสักขีดนะขีด2ขีดประมาณนี้ไม่เกิน บางทีผมต้องเดิน ไล่มานะครับผมเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นสาหร่ายแล้วบางทีมันปลามันอาจจะวิ่งเข้าไปใต้สาหร่ายนะครับผมถ้าผมวัดตรงนู้นอ่ะ มันอาจจะยังไงก็ไม่ติดนะครับผม ต้องเดินย้อนออกมานะต้องเดินย้อนถอยหลังมา ปะเอาตัวใหม่กัน ทีนี้ก็วัดลอยเลย แล้วมันก็หลุดนะครับผม มืดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาอีก15 นาทีทุ่มนะ โอเคครับผมก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับผมก็ผมออกมาจากบ้านตั้งแต่6 โมงนะครับผมจนไฟติดแล้วนะเนี่ย แสงแยงตามาก ก็วันนี้ก็ได้พอสมควรนะครับผมก็พอดีตื่นนอนมาแล้วก็คว้าคันเบ็ดออกมาเลยนะครับผมก็ได้พอตึงๆนะครับผมไซส์ประมาณสัก4 ขีดนะครับ 3-4 ขีดอยู่2 ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นไซส์ เล็กๆไซส์ประมาณไซส์ขีดนะไซส์ขีด2 ขีดประมาณเนี้ยแล้วก็มีหลุดไปนะครับผม ก็พอได้สนุกครับผมก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมแล้วก็ ยังไงรบกวนฝากกด ติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก เพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมช่วงนี้เข้าหน้าร้อนนะก็ยังไง ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมเพราะว่า เราสายแบบสายสตรีทข้างทางอย่างเงี้ยคืออากาศมันร้อนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็แดดร้อน ก็ยังไง รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมก็ จะได้ตกปลาไปนานๆนะครับผม โอเคถ้า วันนี้ของผมก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ